ดารานักร้องดังยุค เก้าสิบ เบี้ยวค่าเช่าบ้าน ใครกันนะ เอ็มตัวแทนหมู่บ้านเอาเรื่องนี้มาพูดแบบสองมุมให้ฟังกันเช่นเคยนะครับ มีดารานักร้องดังท่านหนึ่งนะครับ เช่าบ้านอยู่แถวแถว ปทุมธานีนะคลองอะไรก็ไม่รู้สักอย่างหนึ่งนี่แหละ หมู่บ้านสักอย่างหนึ่งพฤกษาหรือเปล่าเห็นเขาในคอมเมนต์เขาว่ากันนะ เขาบอกว่าเบี้ยวค่าเช่าบ้านครับ คือคนที่ให้เช่าบ้านเนี่ยไปโพสต์ในกลุ่มเช่าบ้านแถวโซนปทุมนะครับว่า มีคนเบี้ยวค่าเช่าบ้าน ซึ่งก่อนให้เช่าบ้านเนี่ยก็สืบประวัติอย่างดีว่าเป็นดารานักร้องดังเนี่ยโอกาสเสี่ยงในการเบี้ยวค่าเช่ามันก็ยากใช่ไหม แต่ใดๆก็เกิดขึ้นแล้วครับ พี่คนนั้น เขามีคำใบ้อยู่ช่วงท้ายนะ เออ ก็เบี้ยวค่าเช่าบ้าน คือเขาบอกว่า ห้า เดือนแรกที่เช่าบ้านเนี่ยคือจ่ายค่าเช่าตรงนะฮะ และอีกระยะเวลาที่เหลือเขาเช่าสองปีอ่ะ เขาก็ผัดวันประกันพรุ่งบ่ายเบี่ยงจ่ายช้าและล่าสุดก็คือ โดนไล่ออกแหละ เจ้าเจ้าของบ้านที่ให้เช่าอ่ะก็คือเชิญออกนะครับ แต่ว่า ระหว่างที่เชิญออกมีแอบ ซุ่มย่องไปขนของออกโดยที่เจ้าของบ้าน ไม่ทราบนะครับ เรื่องนี้ก็ไม่ถูกต้องเลยนะ ถ้าพี่คนนั้นดูคลิปผมอยู่ก็ ก็ไปเคลียร์ให้เรียบร้อยแล้วกัน ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรใช่ไหมครับ ก็เจ้าของบ้านเขาก็โพสต์ แล้วเขาก็บอกว่า พี่อยู่ตรงไหนเนี่ย พี่เป็นคนดังนะ มีคนตามได้ง่าย และคดงคดีความเนี่ยมันก็เป็นไปได้ง่ายเหมือนกันนะ ยังไงอยากให้กลับมารับผิดชอบ แต่เจ้าของบ้านก็โพสต์แบบอารมณ์เดือดหน่อยแหละ เออ ถ้าพูดแบบสองมุมนะ เราก็เข้าใจนะ ต่อให้เป็นดารานักแสดง ยุคไหนก็ตาม ยุคปัจจุบัน ยุคเก่า ยุคใหม่ นู่นนั่นนี่ มันมีจังหวะขึ้นลงเนาะ การบริหารเงินก็ต่างกัน งานการในวงการใครบอกว่าเป็นดาราแสดงแล้วรวย ก็ไม่จริงเสมอไปนะ มันแล้วแต่คน แล้วแต่ช่วง แล้วแต่กระแสด้วยใช่ไหมล่ะ ก็อาจจะเข้าใจในส่วนนั้น แต่ถ้าพูดถึงความถูกต้อง ถ้าเราคิดจะเช่าบ้านแล้ว เราก็ต้องดูเรทราคาที่เหมาะสมกับเรา เหมาะสมกับรายได้ของเราใช่ไหมครับ พี่เขาอ่ะใบ้หน่อย เขาขายเป็ดย่างเกลืออะไรสักอย่างเนี่ยในคอมเมนต์เขาเขามาบอกกันนะ ส่วนชื่อไปหากันเอาเองแล้วกันเนาะ ก็เข้าใจพี่เขาด้วยเหมือนกันนะครับ ว่ารายได้อาจจะไม่พอกับรายจ่าย แต่ถ้าเกิดว่าผมแนะนำ ถ้าเกิด ไปเช่าบ้านที่ราคาไม่ต้องสูงมาก ไม่ต้องแบบติดไฮโซหรืออะไรอย่างเงี้ย พอประมาณแล้วอยู่ในโซนที่ค้าขายได้ อาจจะดีขึ้นไหม เพราะว่าจริงๆแล้วค้าขายเนี่ยมันก็มีขึ้นมีลงอยู่แล้วใช่ป่ะ มันก็ไม่แน่นอนอยู่แล้ว จริงๆเพื่อนๆนักแสดงเองอ่ะก็ไปช่วยโปรโมทช่วยขายอะไรนะ เพื่อนที่ดีก็ก็ดีแล้วนะครับ แต่ว่าการขายของกินอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะต้องมีช่วงมีขึ้นมีลง คนจะติดหรือเปล่า เดี๋ยวนี้คนก็ขายของกินเยอะมาก มีช่องทางให้เลือกเยอะมากด้วย มันก็อาจเป็นปัจจัยตรงนั้นเหมือนกันนะครับ ก็ ฝากถึงคนที่ไม่คอมเมนต์ด้วยแล้วกัน ก็ไม่ต้องแรงมาก เข้าใจแหละว่ามันมีอารมณ์ร่วมกับ กระแสที่เป็นมีบุคคลสาธารณะอะไรเงี้ยควรเป็นตัวอย่างที่ดีแต่เขาก็เป็นมนุษย์เหมือนกันครับเขาก็มี ปัญหามีความเดือดร้อนหรือว่า มีสิ่งที่ไม่จำเป็นต้องสวยหรูในชีวิตทุกอย่างเหมือนกันแต่ถ้าพูดความจริงเลย พี่เขาก็ควรรับผิดชอบมากกว่านี้อืมถ้าจ่ายไม่ตรง แล้ว ควรออกไหมออกแล้วควรทำยังไง ก่อนออกก็ควรหาเงินมาใช้ในส่วนนั้นเราประเมินได้เนาะว่าเฮ้ยรายรับรายจ่ายเรามันเริ่มแย่ตรงไหนแล้วเราควรขยับขยายยังไงไปอยู่ในที่ที่มันเล็กลงและค่าเช่าน้อยลงดีไหมปรึกษากับเจ้าของบ้านว่าจะผ่อนจ่ายยังไง ไม่ใช่ขนของหนีออกไปแบบนี้ใช่ไหมครับแล้วถ้าเป็นคดีความมาก็เดือดร้อนไปเสียค่าปรับค่านู่นค่านั่นค่านี่กันอีก นะก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคนที่ ไม่ต้องเป็นดารานักแสดงครับคนที่อยากไปเช่าบ้านหรือทำอะไรใดๆก็ตามอยากจะซื้อรถ อยากทำอะไรที่เป็นหนี้นั่นแหละลองประเมิน รายรับรายจ่ายตัวเองให้ดีก่อนและความเป็นไปได้ในระยะยาวก่อนว่าเฮ้ยรายได้เราคงที่หรือเปล่ามันจะได้ไม่ไปเดือดร้อนตัวเองและคนรอบข้างไหนจะคนที่ไปบังคับให้เขาร้องห่มร้องไห้มาเซ็นโค้งเซ็นค้ำไปกู้หนี้ยืมสินกันมาอีกจะได้ไม่เดือดร้อนกันส่วน พี่ดารานักแสดง นักร้องดังยุคเก้าสิบที่เบี้ยวค่าเช่าบ้านแล้วหนีออกไปเนี่ยจะเป็นใครเดี๋ยวให้ ทุกคนมาคอมเมนต์ใบ้กันอะไรกันเนาะเอาแบบ ไม่ต้องแรงอะไรกันเนาะเข้าใจเขาด้วยแต่ว่าเข้าใจเจ้าของบ้านด้วย เข้าใจพี่ดารานักแสดงยุคเก้าสิบด้วย เออเรื่องแบบนี้ก็มีมากันเกือบทุกวันนะครับ โลกเราก็เป็นอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าเราเข้าใจและวางแผนชีวิตให้ดีหน่อยก็น่าจะดีขึ้นนะอ่ะ ใครที่ชอบข่าวสารแบบสองมุมแบบนี้นะครับตามเทรนด์แบบนี้ก็ฝากติดตามผมด้วยและเจอกันคลิปต่อไปครับ และอย่าลืมใครที่อ่อนเพลียและก็ผิวพรรณดูไม่ค่อยใส เติมความสดชื่นและเสริมผิวใสดูแลผิวดูแลสุขภาพภูมิต้านทานได้ด้วยวิต้าห้าร้อยนะฉีกซองแล้วทานได้เลยง่ายๆแบบนี้ ปึ๊บ วิต้าห้าร้อยพรีเซนเตอร์เป็นพี่มาร์คต้วนเลยนะ ขอบคุณวิต้าห้าร้อยนะครับ